จะบอกว่าขอบคุณแหละที่ไม่รู้ขอบคุณอะไรขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เจอกันละกัน รู้สึกว่า คือถ้ามันไม่ใช่คนนี้มันจะเป็นคนไหนเนาะที่พูดไปแล้วอ่ะ ก็นั่นแหละอยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหละครับผมไม่ว่าอนาคตจะเจออะไร จะเป็นยังไงต่อก็ขอให้เป็น เราที่น่ารักอย่างเงี้ยขอให้เป็นเราที่สู้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยเหมือนตั้งแต่วันแรกอะคือเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหามาด้วยกันเยอะมากๆก็ขอให้
อืม
เชื่อใจกัน
ค่ะ
จับมือกันแล้วก็เดินไปด้วยกัน
อืม
ครับผม
โนอึลล่ะครับ
ครับก็ ขอบคุณที่เกิดมาขอบคุณที่
อืม
ได้มาเจอกันขอบคุณที่วันนั้นตัดสินใจที่จะมา cast แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่เลือกที่จะกลับมาในวันนั้นมาถึงกลับมาเที่ยวที่นี่และได้มีโอกาสมา
อื
cast มาเจอกัน
ม ค่ะ
ก็ไม่เคยรู้สึก เสียใจเลยที่ได้มาเจอกับคนคนนี้รู้สึกว่าเขาคือ
โอ้
ความสุขเขาคือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของเราณช่วงหนึ่งเหมือนกันก็ขอบคุณก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็มันเพิ่งเป็นจุดเริ่ม
อืม
จะเริ่มต้น
ต้นของเราสองคนเนาะก็หลังจากนี้ก็เราจะต้องจับมือกันเดินไปอีกนานเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆเลยอยากให้เราเป็นแบบเนี้ยเหมือนที่เราเป็นเราไม่พยายามไม่ต้องพยายามเป็นอย่างใครก็เป็นอย่างที่เราเป็นอย่างทุกวันเนี้ยมันก็แบบพิเศษมากๆแล้ว ครับผม
จ้าขอบคุณครับ
เออ